ເທົ່າຊິສັງເກດມານີ້ ບໍ່ບັກຫຼ້າ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນນີ້ທຸກສຸດເລີຍແມ່ນບໍ່? ແມ່ຕູ້ທຸກນີ້ ເຮືອນຫຼັງນ້ອຍກວ່າໝູ່ບໍ່ຢູ່ບ້ານນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຫຼັງນ້ອຍກວ່າໝູ່ເນາະນາຍເນາະ. ເຮືອນຄົນອື່ນຄືບໍ່ໄດ້ຫຼັງນ້ອຍປານນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮືອນແມ່ຕູ້ຫຼັງນ້ອຍກວ່າໝູ່ອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອຍຢ່າງດຽວບໍ່ພໍ ຮ້າງອີກແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍລົມໜາວມານີ້ເປົ່າໜີເບິດໄດ້ນີ້ນະ ລົມນີ້ເນາະແມ່ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມຸງ ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດກ້ອງມາບັດນີ້ກໍໝຸ່ນປ່າໝຸ່ນດົງມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມາພົບມາເຈີກັບລຸງເຫີມ Channel ຄືເກົ່າຄືເດີມພຸ້ນນະ. ເອີຍເນາະ ເຕີ ໂດຍ ແມ່ສະບາຍດີ. ຢູ່ກັບໃຜນີ້ນະ?
ຢູ່ນຳຫຼານ ຫຼານເມືອແລ້ວ. ຢູ່ຜູ້ດຽວຂ້ອຍ.
ອັນນີ້ເຮືອນຊານແມ່ບໍ່?
ເຮືອນຊານຂ້ອຍນີ້.
ຢູ່
ເຂົ້າຢາກກິນແລ້ວບໍ່ມີ.
ຢູ່ມາຈັກປີແລ້ວແມ່?
ໂອ້ ມີຈັກປີ ເຫິງແລ້ວ.
ອາຍຸເທົ່າໃດແລ້ວປີນີ້ເຈົ້າ?
ຈັກ
ບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ເອົາຂອງຝາກແມ່.
ຂອບໃຈ
ມາກັບ
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ອັນນີ້ນີ້ຢູ່ກັບຫຼານ.
ຫຼານເມືອແລ້ວ.
ຫຼານຢູ່ບ້ານໃດແມ່ ຫຼານເຈົ້ານະ?
ຫຼານນະ ຫຼານນະ ແມ່ຢູ່ບ້ານກີດອກ ນາຍເໜືອ.
ອໍ ບ້ານໃຕ້. ແມ່ຢູ່ມານີ້ຫຼາຍປີແລ້ວບໍ່?
ຫຼາຍປີແລ້ວຂ້ອຍຢູ່.
ໂອ້ຍ ໃສເຮືອນຊານມັນຢູ່ເປັນແບບໃດ? ຝົນຕົກຟ້າຮົ່ວມັນຊິບໍ່ພໍໂທບໍ່?
ໝົດເລີຍ ຄັນຝົນຕົກກໍໝົດເລີຍ.
ເຂົ້ານ້ຳຈ້ຳປາບໍ່ໄດ້ມີກິນບໍ່ແມ່?
ບໍ່ມີ.
ໃສແມ່ນອນຢູ່ນີ້ບໍ່ນີ້ນະ?
ໂອ້ ນອນນະ.
ເອີຍ ຝົນຕົກມາມັນຊິບໍ່ປະໂທບໍ່ແມ່?
ໂອ້ ຝົນຕົກກໍໝົດແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ໜຶ່ງລູກເອີຍ.
ໂອ້ຍ ດຽວຂໍອະນຸຍາດເດີແມ່ເດີ. ພີ່ນ້ອງໆເພິ່ນ ອີຫຼ້າເພິ່ນຢູ່ນີ້ແຕ່ດົນບໍ່ລູກຫຼ້າ? ແມ່ຕູ້ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ ດຽວເຮົາຂໍອະນຸຍາດຖາມ ແມ່ຕູ້ຊື່ຫຍັງນີ້ນະ?
ຈັກ.
ແມ່ຕູ້ຊື່ ແມ່ຕູ້ຫຍັງ?
ຂ້ອຍນີ້
ໂດຍ.
ໄປມຶງ ຢາເດ້ງ ພີ່ເດ້ງ ຢາ
ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ຢາເດ້ງ.
ຢາເດ້ງ.
ແມ່ຕູ້ຢາເດ້ງ.
ຢາເດ້ງ.
ເຫັນນ້ອງອອນຕາເພິ່ນຫົວ. ອີຫຼ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງນີ້ລູກ. ສະບາຍດີເດີ. ສະບາຍດີເດີລູກເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ. ຢູ່ນີ້ມາດົນແລ້ວ?
ຢູ່ດົນແລ້ວ.
ບໍ່ອອນຕາ ອີຫຼ້າເພິ່ນຢູ່ນີ້ບໍ່ລູກ? ເພິ່ນຢູ່ກັບໃຜລູກຫຼ້າ? ເພິ່ນ ແມ່ຕູ້ຢູ່ກັບໃຜ?
อยู่ลานนะลานนะลานนะ ก็เด็กไปลานชะเงา
หืม หลานชะเง้อ
ลานชะเงา
แม่
ลานชะเงา
หลานชะเง้อว่าฉันว่า แล้วจุไฟอยู่นี่มันบ่ควันบ่แม่น่ะเจ้าเฮ็ดเจ้าต้มหยังไว้นั่นน่ะ
ต้มมักลูกต้มหน่อไม้นี่ฉันนี่
ต้มหน่อไม้เฮาขออนุญาตขึ้นเฮือนได้บ่นี่ ขึ้นเบิ่งได้บ่
บ้องบ้องบ้องลูกเอ้ย
โดยปา
บ้อง
ดเตอ ข้าวน้ำจ้ำปลามีหนึ่งมีกินอยู่บ่แม่
บ่มีลูกเอ้ย้
โอ ยผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยหน่อไม้ก็2-3ยอดนี่นะ
บ่มี ค่อยไปหามาบ่มีลูกเอ้ย
แม่ไปหาเองเลย
ไปหา
ใช้หม่องนอนแม่อยู่ใช้หม่องนอนน่ะ
ใน
นอนอยู่นี่
นอนนี่
หลานนอนใช้หลานน่ะ
ลานนอนนี
หลาน่ไม่ยิ่งผู้ชายหลานน่ะ
ผู้ชาย
หลานผู้ชาย โอ้ยนอ บ่ฮู้ว่าอายุเจ้าของเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
จัก
ปาด
คอยบ่มีลูก
บ่มีลูก
บ่มีลูกอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวหลานมาอยู่นำ
หลาน ทุกอย่างดูโอ้ยเขาจะกินแล้วบ่มี
ทุกเนี้ย เข้ากับบ่มีเลย
นี่ บ่มีเลยนี่ นี่นี่
เดี๋ยว มื้อแลงสิกินข้าวใช่ๆเขาถามแน่
ฮะ
มื้อแลงสิกินข้าวใช่มื้อแลงนี่
กินนะกินช้ำนี่ได้แค่ไหนเขาไหน ไทย หน้าบ้านเนี่ยให้ช้ำนี่เจอกิน
โด ยเอาจังซี่เด้อ คันว่านั่นแหละมื้ออื่นเฮาสิซื้อมาให้ แม่ จักสิว่าแนวใดน่ะเจ้าเอาเงินไปซื้อไว้บ่เอาเงินซื้อเอาซะเนาะยันเฮาบ่ได้แล่นขึ้นมา เดี๋ยวเฮาสิเอาให้เจ้า พอได้ซื้อกินข้าวโลเท่าไรเพิ่นขายอยู่พี่นะแม่
จัก
ฮะ โล 14,000 ติ โดย
ลูกหลาน
บ่มีข้าวกินเลย
บ่มีข้าวกิน
ไปซื้อน่ะไปซื้ออยู่ไสซื้อบ่แม่โอซื้ออยู่บ้านดงบ่แม่โอ
ชื่อหน้าบ้านนี่
ซื้ออยู่บ้านนี่ก็ได้เนาะ
ได้อ่ะในเฮือนนี่เฮือนนี่แหละได้อ่ะ
นะ โดยโลละ 14,000 ฝนตกมานี่แม่ตู้สิอยู่แบบไรแม่ตู้เฮาถามเจ้าแน่นี่นะ
อ้าวอยู่นี่นี่เด้
ฮะอยู่นี่
อยู่นี่นี่เอ้ยอยู่นี่นี่เอ้ย
โดยโอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยผู้ เอาอันว่ากล่องกระดาษอันว่าปิดไว้ห้องไว้ นะ มันสิบ่ฮักซะบ่ละแม่ฮะ ต้มหน่อไม้ไผไปหาหน่อไม้มาให้นี่
ให้เขาบ่ ตะบักเฮิม
ไปหาเอง
หาไปหาเองไงเดี๋ยวนี้ทำนี่เนี่ย
เโดย เอาแม่มาขออนุญาตลงก่อนบัดนี้
ลงลูกหลาน
มา โดย เอาจังซี่แม่ เฮาโอ้ เฮาเอาเงินให้เจ้าเลยเจ้าไปซื้อเอาเด้อแม่เด้อ
เออเออ
เอ้ยเนาะ
เออ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ลูกเต้าญาติพี่น้องบ่ได้มีบ่แม่เจ้านะ
บ่มี
ฮะ
เอื้อยน้องแล้วบ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเลย
อันนี้ดินไผดินแม่เองบ่หรือว่าดินไผนี่นะ
บ่ ดินใน ผู้อื่น
ดินในบ้านนี้
เออ
แม่ตู้นี่เป็นคนบ้านไหนเฮาถาม
เออคนบ้านนี้
คนบ้านนี้
เออ
โอ้ยโดย ว่าง่ายก็คือแม่ตู้อยู่บ้านนี่เนาะ
เออเออ
ฮ้อนยามฮ้อนก็ฮ้อนไฟฟ้าแม่บ่ได้มีไส้บ่
เออบ่มีพาแล้วบ่มี
มืดตึ๊บเลย
จบเลย
พุ่นนะพี่น้องป้าด พิลึกพิล่ำเอ้า อันนี้นี่เฮาเอาให้ไว้ให้แม่ซื้อข้าวกินได้ไหมเด้อ
เออ เออขอบใจขอบใจลูกหลาน
ฮู้อยู่ว่าใบหยังนั่นน่ะ
ฮะ
ใบหยังฮู้อยู่บ่
ช่องไปพี่โอ
ไป ใบเจ้าพระมัน
ใบหยัง
คือบ่ฮู้
บ่ฮู้
เออ
<laughs> บุญไอ้ละออนตาฮู้ว่าใบแสนว่ะ
เออ
ได้อยู่ข้าวนะ
เออ
7-8 โลพอได้กินอยู่หรอกกินผู้เดียวเจ้าหลายๆมื้อเติบอยู่
เออขอบใจลูกหลานเอออยู่ดี
โดยเพราะว่าเฮาว่าเฮาสิซื้อมาให้แต่ยันบ่อื่นนั่นเฮายังบ่ได้ขึ้นมา
เออ
เอาเป็นเงินให้แล้วไปซื้อเอาซะอยู่ในบ้านนี่เนาะ
เออ เออ
ไปซื้อข้าวมาไว้กิน
เออ
บ่มีกินเลยเนาะข้าวเนาะ
บ่มีกิน
แม่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่บ่ได้เฮ็ดสวนมันสวนอ้อยนำเขาบ่
บ่เฮ็ดให้ก็บ่ได้เฮ็ดก็เฒ่านี่
เอาแต่กินอาหารอยากหากินแต่ละมื้อเอามาแต่ไสจากไว้กิน
เอ้า ไปหาเองอะ
ข้าวได้ซะ
เขาอะ เขาอะ เออลานเอาให้
หลานไปหา
เออ
โดยหลานน่ะหลานผู้ชาย
เออ
บ่ทันได้มีเมียบ่หลานก็ได้
บ่
บ่ทันได้มีเมีย
เออ
บอกง่ายก็คือ
มา ลานละลานชะเงาะเออ
หลานชะเง้อ
เออลานชะเงาะอืม
<laughs> หลานชะเง้อฮู้จักอยู่บ่ล่ะคำว่าชะเง้อฮู้อยู่บ่
เออ เออ
ฮู้ชะเง้อนี่คือผีบ้าบ่เต็มมาแล้วว่าง่ายๆซะ
เออเจ้าบ่เต็ม
โดยบ่เต็มเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้ยโดยเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งเฮือนอ้อมเฮือนหน่อยเด้อ
เออ
ปวกกินเบิดหลายเฮือนก็ได้เนาะแม่เนาะ
เออ
จักเอาไม้หยังแน่มาต่อมาเติมซะนี่อุ้ยพี่น้องเอ้ยสมุปิบ่พันเนาะล่ะเนาะ
เออ
น้องๆเพิ่นก็มาเบิ่งกันว่าอันนี้ พี่ทั้งพี่กับป้าด บ่แม่โอ เพิ่นอยู่แบบนี้แต่ใดมาบ่สบายดีเด้อแม่เด้อ อันนี้แม่ตู้อยู่แบบนี้แต่ใดมาบ่นี่นะ
เราอยู่ตอนนี้เนี่ย
เราอยู่แบบนี้แต่ใดมาเนาะ
เออเคยมา
โอ้พี่น้องไอ้พุ่นนะ
เออพี่น้องเอ้ย
ພຸ້ນນະ ໄຜ່ຍົງໄຜ່ຫຍ້າລາວໝຸ່ນເບິດເລີຍ ລູກເຕົ້າລູກຫຼານກໍບໍ່ມີ ວ່າຊັ້ນວ່າ ລູກກໍຢູ່ກັບຫຼານ ກັບຫຼານຜີບ້າລາວວ່າ. ອ້າວເນາະ ຈັກຊິວ່າແນວໃດແລ້ວ ອັນນີ້ຢູ່ເພາະຄວາມຈຳເປັນ ຈຳເປັນຢູ່ແບບນີ້ເນາະແມ່ເນາະ ທຸກຍາກ.
ທຸກຍາກ ໂອ້ຍ.
ໂອ້ຍເນາະ ແມ່ຕູ້ນີ້ເປັນຄົນພື້ນຖານບ້ານນີ້ເລີຍເນາະແມ່ເນາະ.
ບ້ານນີ້.
ແມ່ຕູ້
ຢູ່ແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
ຊ່ວງຝົນຕົກແມ່ຕູ້ຢູ່ໃນໃດຝົນຕົກນະ?
ຝົນຕົກກໍຢູ່ໃນນີ້ ເຮັດໃນນັ້ນດ້ວຍ.
ເນາະ.
ໝົດເອີຍ.
ປຽກເບິດຜົມນະ.
ປຽກ.
ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຜ້າຫົ່ມມານີ້. ນີ້ຜ້າຫົ່ມ.
ໂດຍ ໂດຍ ຜ້າຫົ່ມກໍບໍ່ມີ. ໂດຍ ປ້າ
ທຳໄມ?
ໂດຍ ຢູ່ແບບນີ້ໄປ. ສະບາຍດີເບິ່ງລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ແມ່ຕູ້ກໍຢູ່ແບບນີ້ໄປເນາະ. ຫຼານໄດ້ ຫຼານໄປໃສຊະມື້ນີ້ນະແມ່?
ຫຼານນະ
ໂດຍ
ໄປຫາພື້ນ.
ໄປຫາພື້ນ. ຫາພື້ນມາໄວ້ຈຸນີ້ບໍ່ ນີ້ບໍ່?
ນີ້ຫາ.
ໂອ້ຍ ລະວັງແມງງອດໄຕ່ຂຶ້ນເດີແມ່ເດີ ນີ້ຕອດນີ້ເຈັບແທ້ໆເດີເນາະຫຼານເນາະ. ແມງງອດຂີ້ເຂັບເນາະ. ເຄີຍບໍ່ ເຄີຍແມງງອດຕອດບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
ເຄີຍຢູ່. ເມື່ອຫຼານຮຽນຢູ່ ປໍໃດລູກ? ຮະ? ເອົ້າ
ເຈັບໄປເດ້ ເຈັບໄຂ້ເດ້.
ບໍ່ສະບາຍ.
ບໍ່ສະບາຍ.
ເນາະ ທັງເຈັບທັງປ່ວຍ ເຖົ້າແລ້ວ ໂລກຊະລາ.
ແມ່
ໂດຍ ເອົາ ເອົາເລີຍ ຄັນໄດ້ໄອແລ້ວກໍພໍແຮງເນາະ. ລູກຫຼານເຂົາກໍຢ້ານແລ້ວແບບນີ້.
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ. ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ລະບໍ່ໄດ້ ເມື່ອຍ.
ນະ ເອົາ <laughs> ໂພດໂພເນາະຫຼ້າເນາະ. ແມ່ຕູ້ໄອບໍ່ເປັນຕາຍບໍ່ລອດເນາະ. <laughs> ຂອງຝາກນັ້ນກໍກິນນົມ ຕົ້ມເອົາເດີ ມາມ່າເດີ. ອ້າວເນາະ ເມື່ອຍກໍເມື່ອຍບາດດຽວແທ້ໆ.
ໄຂ້ຕະຫຼອດ
ໄຂ້ຕະຫຼອດ.
ໄຂ້ຕະຫຼອດ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແຊບຢູ່ບໍ່ແມ່?
ບໍ່ ບໍ່ແຊບ.
ບໍ່ແຊບ.
ຊ່ຳນີ້ພໍດີ.
ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີກິນ ບໍ່ໄດ້ແກງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ກິນແຕ່ເຂົ້າຕະຫຼອດ.
ໂດຍ.
ເທົ່າຊິສັງເກດມານີ້ບໍ່ບັກຫຼ້າ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນນີ້ທຸກສຸດເລີຍແມ່ນບໍ່? ແມ່ຕູ້ທຸກນີ້ ເຮືອນຫຼັງນ້ອຍກວ່າໝູ່ບໍ່ຢູ່ບ້ານນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຫຼັງນ້ອຍກວ່າໝູ່ເນາະນາຍເນາະ. ເຮືອນຄົນອື່ນຄືບໍ່ໄດ້ຫຼັງນ້ອຍປານນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮືອນແມ່ຕູ້ຫຼັງນ້ອຍກວ່າໝູ່ອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອຍຢ່າງດຽວບໍ່ພໍ ຮ້າງອີກແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍລົມໜາວມານີ້ເປົ່າໜີເບິດໄດ້ນີ້ນະ ລົມນີ້ເນາະແມ່ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມຸງມາຈັກປີແລ້ວຫຍ້ານະ ມຸງບໍ່ໄດ້ມຸງມາຈັກປີແລ້ວ.
ມຸງໃນຫາດແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຜູ້ນ້ອຍໆນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ຂະໜົມໄດ້ນີ້ ມີໃຜແດ່ບໍ່ໄດ້ຂະໜົມເມື່ອກີ້ນີ້ນະ? ນີ້ກໍຍັງໄດ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ໄດ້ຍັງບໍ່ນີ້?
ໄດ້ໝົດ ໄດ້ໝົດ
ໄດ້ໝົດແລ້ວ. ຍັງອັນນີ້ບໍ່ໄດ້. ໄປໃສມາເລີຍນາຍ? ມາແຕ່ໃສເຈົ້ານະ? ຮະ?
ກ້ວຍ.
ໄປຕັດກ້ວຍ. ໄປຕັດກ້ວຍ. ແມ່ຕູ້ເອີຍ ຊັ້ນເຮົາເມືອເດີ ຊັ້ນເດີ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ. ເກັບເອົາໄວ້ໃສລະ ເງິນເມື່ອກີ້ເອົາໄວ້ໃສ? ລະວັງເຫ່ຍຊະລະ. ໂດຍ. ນ້ອຍບໍ່ຫຼາຍກໍເຫ່ຍຊະລະເນາະ. ນ້ອງໆເພິ່ນກໍມາໃຫ້ກຳລັງໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ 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 ເອົາເນາະ. ຮະ ໂດຍ ເຮົາຊິເມືອແລ້ວ. ໂດຍ ພຸ້ນ ເຮົາພັກຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ອັນວ່າ ຢູ່ເຊໂປນ ຢູ່ເມືອງເຊໂປນພຸ້ນ. ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີແມ່ເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ. ເຊົາໄວໆແດ່ ເຂົ້າອັນເປັນໄຂ້ຫັ້ນນະ. ດີເຊົາໄດ້ແລ້ວ. ໂອ້ຍ ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ. ພີ່ ແມ່ຕູ້ຢູ່ນີ້ມາ 10 ປາຍປີ ຈັກປີແລ້ວແມ່ຕູ້ຢູ່ນີ້ນະ?
ຢູ່ເຫິງແລ້ວ
ເຫິງແລ້ວ. ໂດຍ ໂດຍ. ລຸງເມືອໄດ້ໃດ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງແດ່ລູກຫຼະ. ສະບາຍດີ. ບັກນາຍບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ບໍ່ເຈົ້ານະ? ຢາກກິນນຳໝູ່ຢູ່ບໍ່? ໄປ ຢາກກິນໄປລົງລົດລຸງ ຢູ່ລົດລຸງພຸ້ນໄປ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ນ້ອງໆເພິ່ນມາເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ເຄີຍເຫັນ. ອັນນີ້ນະ ລຸງເຄີຍໄປຊື້ປີ້ງໄກ່ໃຫ້ອີ່ຫຼ້າເພິ່ນກິນຢູ່ເທື່ອໜຶ່ງ ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ເພິ່ນຈຳໄດ້ເນາະລູກເນາະ.
ເມືອເລີຍບໍ່ລູກ?
ເຮົາຊິເມືອພັກຢູ່ເຊໂປນກ່ອນເອື້ອຍ. ມື້ແລງນີ້ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະເຮົາເມືອ. ພໍດີ
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນລູກ. ກິນເຂົ້າຄືໜໍ່ໄມ້ເຕະກູຕຳໄປ.
ເອົາ ເຮົາກິນມາແລ້ວເອື້ອຍ ເຮົາກິນມາແລ້ວ ອີ່ມມາແລ້ວ. ເຈົ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ເດີ. ຢູ່ດີມີແຮງເຈົ້າ.
ໂດຍ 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 ຢູ່ດີມີແຮງລູກເອີຍ ຖະໜາມາຫາອີກເດີ.
ໂດຍ ເຊັ່ນກັນ ຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນເດີ ເດີ.
ໂດຍ
ເມືອປະກ່ອນມັນຄ່ຳແດ່ເນາະເອື້ອຍເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈັກໂມງແລ້ວ?
ເອື້ອຍນີ້ລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ນຳບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່ ບໍ່ມີເປັດມີໄກ່.
ຂອງໃຜຊະນີ້ນະ?
ຄົນໄກ່ເຂົາຫັ້ນ. ໂອ້ ນີ້
ຄອກເປັດຄອກໄກ່ໃຜຊະນີ້ນະ?
ນີ້ເຮືອນນີ້.
ອໍ ເຮືອນຫຼັງນັ້ນ.
ໂອ້ ເປັດ
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄກ່ຂ້ອຍໄປຕະຫຼອດເລີຍ.
ໂດຍ. ຊິກິນເບິດມື້ດຽວເລີຍບໍ່? ບໍ່ ຊິກິນເບິດມື້ດຽວເລີຍບໍ່ນົມນີ້?
ແລ້ວ ອ່ອນຕານຕະຫຼອດເລີຍມັນກິນ.
ເປັນແຕ່ຊັງແຮງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເປັນແຕ່ແພງ. ໂດຍ ເປັນແຕ່ແພງແຮງ. ເພິ່ນຈຳລຸງໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ່ນເຕັ້ນມາບອກແມ່ເພິ່ນ. ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນເຮົາ ເຖິງວ່າຊິຢູ່ນຳກັນຢູ່ ແຕ່ວ່າຫັ້ນ ໂອ້ຍ ແມ່ຕູ້ລາວລຳບາກແຮງ ທຸກຍາກຄັກພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັກຊິໃຫ້ເພິ່ນເຮັດຫຍັງ ຄັນຊິໃຫ້ສ້າງອາຊີບສ້າງແນວເຮັດໃຫ້ເພິ່ນກໍ ມັນກໍບໍ່ມີແນວເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວເຖົ້າແຮງເລີຍ. ໂດຍ ນ້ອງໆເພິ່ນ ອັນນີ້ ເອົາ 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 ເພິ່ນ ໂອ້ ເນາະ ລຸງລືມມື້ກີ້ນີ້ ລືມເອົາມາມ່າໃຫ້. ໃຜກິນມາມ່າແດ່ ໃຜກິນມາມ່າແດ່ ຍົກມືຂຶ້ນ. ໃຜກິນມາມ່ານີ້ ໃຜກິນໝີ່ແດ່ ໃຜກິນໝີ່ແດ່ ຍົກມືຂຶ້ນ. ໂອ້ ກິນໝົດສຸຄົນເລີຍບໍ່ໝີ່ນີ້? ໂດຍ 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 ໂດຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໝີ່ໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນກ່ອນ. ໃສ່ລະ ເອົາເນາະ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ໃຫ້ ລືມໃຫ້ໝີ່ຕອນນັ້ນ ໃຫ້ແຕ່ຂະໜົມກັບນົມ. ອັນນີ້ເອົາໝີ່ໃຫ້ເລີຍບາດທີນີ້. ດຽວເດີລູກເດີ. ໃສ່ລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເບີດຂຶ້ນໄປບາດທີນີ້ເນາະ. ມີຄົນຈັບກ້ອງໃຫ້ ເອົາແບບນີ້ແຫຼະ ທຳມະຊາດດີ. ເອົາ ນີ້ເນາະ. ເອົາບັກຫຼ້າ ເຮັດຈັ່ງໃດເອົາລູກ ຂອບໃຈ. ໂດຍ ໃສລະ ເຫັນຢູ່ບໍ່ລະນາຍ? ດຽວເບິ່ງ ມາພີ້ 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 ມາພີ້. ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາແບບງ່າຍໆເລີຍ. ເອົາເລີ່ມແຕ່ໃຜເນາະ. ເອົາບັກຫຼ້າມາພີ້ ມາ ເຈົ້າມາ. ເມື່ອກີ້ນີ້ຂະໜົມ ນົມຍັງບໍ່ໄດ້ນຳໝູ່ບໍ່ ນົມນະ? ນົມຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ ດຽວລຸງໄປເອົາມາໃຫ້. ມີຜູ້ດຽວເດ້ ບໍ່ທັນໄດ້ໄລ່ນົມ ພີ່ນ້ອງ ລຸງເພິ່ນມາຊ້ານະ ກູໝູ່. ໂດຍ ຮະ ນົມຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ ຂະໜົມນີ້ກໍເບິດແລ້ວ. <laughs> เอาบักละเมื่อต้มกินแมลงนะลูกเด้อ พอได้แล้วก็ย่างเอาไปพูดเนาะมานั่งมาลูกละมา อันนี้เอาลูกอ่ะ โดย ไอ้หล่ามาแล้วนะมาแล้วมาลูกมาเจ้าน่ะมา อ่ะ โดย เอาลูกอ่ะ โอ้ยสอนเพิ่นเป็นระเบียบวินัยพี่น้องบ้านนี่เล็กน้อยบ้านนี่เอาลูกหล่าเอาไงอ่ะ โดย เอาลูกอ่ะ นี่ โดยเอาลูกอ่ะ โดย เอาลูกอ่ะ ออนตาเอาอยู่บ่ลูกหล่ะเจ้าเอาบ่ เอาลูกอ่ะเฮ็ดได้แน่เอาขอบใจ โดย เอาลูกอ่ะ ฮะพูดนั่นพูดน้อยๆนะลูกนะ เอาได้อะ เอาไผมาซ่าบ่ทันซ้ำบัดนี้เอาลูกนะ เอาเร็วเอาเร็ว เดี๋ยวลูกไปเอามาใหม่ก่อนมา มาม่ามันลายแก๊สอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยว่าสิไปแจกบ้านอื่นน้ำแน่ น้องๆเพิ่นได้ขนมไปแล้วแต่ลุงมาดื่มเอาอันว่า อันนี้ให้ตอนแรกนะ หน่อย นี่เด้เด็กน้อยบ้านนี่บ่ค่อยหลายบ่ค่อยดื้อพร้อมนี่เอาพวกหลานเอาเร็วมาเอาเร็ว มาเอาเร็ว เอาเร็วมาเร็วมาพี่มาพี่อย่ามาเร็วมา หน่อย เอาล่ะ มาพี่เร็วมาพี่อย่ามาทางนี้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 ไผจะมาทันได้นะ เอาลูกนะ โดย เอา ฮะโอเคบัดนี้ครบเลยนะลูกหลานเนาะ เมื่อต้มกินแมลงนะลูกเด้อ ต้มกินก่อนคันบ่ต้มเลยมันสิอืดยืงท้อง โอเคขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อตั้งใจเฮียนเด้อชื่อเจ้าเด้อ โดย น้องๆบ้านนี่ มักพี่น้องไอ้ลุงแบบว่าบ่เคยแบบว่านี่เพิ่นกับเพิ่นเป็นระเบียบเนาะแบบว่าน้องๆเพิ่นก็บ่หลายปานใด ทั้งหมดทั้งมวลกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่เนาะ กล้วยบาดที่นี่สิเอาเมื่อจังได๋สิเบิดบาดนี้บักละ มานี่มานี่ยุกกล้วยให้เบ้าแน่นี่ ไผยุกกล้วยได้แน่ไผเก่งแน่ไผเก่งแน่ ฮึบ โดย นั่นแหละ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 ป้าซอยกันดีพี่น้องเอ้ยเพิ่น โดยเอาเอาเอา นี่ โดยเอาหาเมาตัวนี้หาเมาลูกหล่ะหาเมา ฮึบ ฮึบ โอ้ ปอด เมื่อฝากท้ายสวรรค์แล้วบาทที่นี่ขอบใจแล้วลูกเด้อขอบใจเบิดสุคนเลย โดย คนพี่น้องเนาะ แจกของอะไรของผักของต้นบัดทีนี้เนาะ เอา นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะน้ำใจน้ำใจคน ตื้อ ทางพ่ออีหลาเรียกกับท่านเอาโอเคเด้อลูกเด้อสบายดีเด้อวันสุขุสุขคนโดยบ๊ายบาย โดย เนาะพี่เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆทั้งเอ่ยใหญ่ใจดีเฮานั่นแหละที่ลุงว่าเฮาแหละ แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ FC วัดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาลุงเฮิมและทีมงาน คุณ ไปใส่มาเด้มุมๆเมาๆทั้งพุ่นเนาะ มาแต่ไฮ่แต่สวนนี่ ฮะ โดยไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดี พี่น้องเบิดสุขุสุคนไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง